สวัสดีค่ะ พบกับช่องตุ๋มค่ะ channel ค่ะมื้อนี้มานาอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เบิ่งน้ำค่ะพี่น้องบัดนี้ ที่เพิ่นหว่านข้าวไว้ค่ะ บางอันก็ตายแล้วค่ะ บางอันมันมันบ่โผล่พ้นน้ำมันน่าสิตายแล้วค่ะ ว่าสิมาเบิ่งหาสามเขาค่ะบ่รู้ว่าสิสามได้บ่เบิ่งน้ำก่อนค่ะพี่น้องยามบ่มีก็บ่มีค่ะพี่น้องยามมีก็หลายคักค่ะเบิ่งค่ะ เป็นตาสามได้บ่นี่ค่ะ มีผักบุ้งพร้อมผักบุ้งก็มาน้ำน้ำค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งทอดยอดนี่ค่ะ ค่ะให้นี่แห้งคักค่ะให้นี่ให้นี่แบบน้ำไหลค่ะให้นี่มาเบิ่งให้ต่อมาค่ะ พี่น้องนี่แหละค่ะเพราะน้ำมามันก็ไหลจั่งซี้แหละค่ะเบิ่งค่ะนี่ค่ะเบิ่งค่ะคุณค่ะสุดสุดคู่คุณค่ะเบิ่งต้นกล้วยค่ะน้ำไหลค่ะ อันนี้ให้นี่หยอดไว้ค่ะ ส่วนให้ให้แรกให้ให้นี่ค่ะหว่านค่ะ เพราะว่าหยอดบ่ทันค่ะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งอันที่ ที่หว่านข้าวไว้ค่ะ ที่มันหยอดบ่ทันค่ะ อุ๊ย แต่ว่ามีข้าวที่ ที่เขาหว่านนะคะเอ้ยเขาหยอดนะคะ มันมันเหี่ยค่ะอยู่แต่คันแท่นาค่ะ นี่ค่ะ มันเกิดอยู่ค่ะน่าสิลกไปสามได้ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเบิ่งค่ะ น้ำไหลขนาดใด ให้นี่ค่ะ ให้นี่ให้นี่ค่ะสุดคันแท่ตรงนั้นนะคะก็นี่ค่ะ ที่ที่หว่านค่ะ ให้นี่จะหว่าน ตรงบริเวณที่มีน้ำหลายๆมันก็จะท่วมเขาค่ะ ตรงน้ำลึกๆเขาน่าจะตาย คิดว่าค่ะ นี่ค่ะ ที่ให้ที่หว่านค่ะ แล้วสิพาย่างไปเบิ่งให้ที่หว่านนี่มันจะมีหญ้าขึ้นผสมกับข้าวค่ะ เพราะว่าตอนช่วงที่หว่านหญ้าหลายค่ะ ช่วงนั้นน่าจะได้ตัดปรับปรุงแต่งใหม่ค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เขียวๆนี่บ่แม่นข้าวเด้อค่ะ เป็นหญ้าบ่รู้ว่าข้าวเกิดขึ้นหลายส่ำใดก็บ่รู้ค่ะ ต้องรอให้หญ้ายาวขึ้นมาค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งคือน้ำมัน น้ำมันมีหงอยู่ค่ะ ข้าวนี่เขาน่าจะหว่าน ค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะ เอ่อ เป็น การหว่านที่ หญ้าขึ้นหลายแล้วค่ะ ต้องรอให้หญ้าขึ้นให้แก่ๆค่ะ ถึงจะมาตัดได้ การหว่าน หว่านไร่นี่นะคะ เป็นหว่านที่ ตรงแห้งๆแหน่ค่ะ แล้วหญ้าก็ขึ้นแล้ว มันก็เลยน่าจะมีหญ้าปนอยู่ เป็นจำนวนมากอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องมาปรับใหม่ค่ะพี่น้อง ว่า สิ หว่านใหม่บ่ค่ะ หรือว่าสิดำเอาค่ะ หรือว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นมาน่าจะตัด ทั้งไร่เลยค่ะ ไร่เลย ค่ะ นี่ที่อันที่หว่านค่ะ จะเป็นจั่งซี้ มาเบิ่งไร่ที่ เอ่อ ที่หยอดค่ะ ก็จะมีข้าวขึ้น เป็นจำนวนหลายค่ะ แล้วหญ้าก็ถูกท่วมไป ข้าวก็น่าสิได้ผลค่ะ คิดว่าเด้อค่ะ คิดว่า <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็จะสม่ำเสมอ ค่ะ มันก็จะลึกถึงช่วง ช่วง ต้นของไร่นาค่ะ ที่มัน จะลึก หญ้าสิบ่มีค่ะ นี่จะมีแต่ข้าว นี่ค่ะ จะได้เฉพาะหม้องบริเวณที่มีน้ำหลายๆค่ะ ก็สิมีข้าวขึ้นมา แต่ว่า ช่วงข้างบนที่มันมีหญ้าอยู่แล้วนะคะ ต้องเบิ่งว่ามันจะต้องปรับปรุง นี่ค่ะพี่น้องที่มันใหญ่ขึ้นมา บ่มีหญ้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าน้ำท่วมหญ้าจะหญ้าจะบ่มีค่ะ หญ้าจะอยู่ใต้น้ำค่ะ นี่ค่ะ ถ้าน้ำ ถ้าเขาพ้นน้ำมาแล้วหญ้าจะบ่มีค่ะ ถ้ามีน้ำขัง นี่คือข้อดีของการหยอด แต่หว่าน หว่านจะเป็นจั่งซี้ค่ะ ขึ้นถี่กันอยู่ แต่ว่าต้องมีน้ำขังหญ้าจึงจะบ่มีค่ะ ทางโน้นหญ้าขึ้นหมดแล้วค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งซิค่ะพี่น้อง ว่าผลมันเป็นจั่งใดค่ะ เป็นตามที่พวกเราคิดกันอยู่นะคะเนาะ อันอยู่นานี่ก็ เพิ่งปรับ ปรับพื้นที่ค่ะ ให้มันมีน้ำแต่ก่อนมันจะ แห้งแล้งมากค่ะ แต่ก่อนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แห้งแล้งแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย จะหงจะพอตรงแก่ๆแค่นั้น ถ้าปีใดแล้งยิ่งบ่มีน้ำเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นนาโคกค่ะ พอปรับพื้นที่มาแล้ว เราก็ มีน้ำขัง แต่ก็ต้องหยอดให้มันทันเวลาค่ะพี่น้อง ข้อเสียมันมีค่ะ แต่ข้อดีมันก็มีคือกัน กำลัง ว่าสิพากันมา เอ่อ เอาข้าวน่ะค่ะ ข้าวต้นที่มันแก่แล้วไป ไปสามค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิรู้จักอยู่เนาะค่ะ สามก็คือการซ่อม ซ่อมแซมหม้องที่มันบ่เกิดค่ะ กำลังมาหลกค่ะนั่นน่ะ อยู่กลางเลยค่ะ กลางไร่เลยค่ะ อันนี้คือไร่ที่เขาหยอดนะคะ ก็จะต้องได้มาหลกหญ้าออก เป็นบางอันมันจะมีหญ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าเขา เขาก็เกิดหลายอยู่ค่ะ ได้หลายบ่ปู
หืม
ได้หลายบ่ พอได้อยู่บ่
หลายก็งานแล้ว
อืม หญ้าก็หลายคือกันค่ะ ก็ต้องเลือกเอา นี่ค่ะ แต่ว่าก็ไคกว่าปีก่อนอยู่ ปีก่อนนี่สิ สิบ่มีข้าวขึ้นปานนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือการข้อดีของการหยอดแล้วก็มีน้ำ แล้วก็ต้องมาหลกหญ้า ค่อยๆเอาแม่นบ่
ฮะ
ค่อยๆหาเอาที่มันต้นที่มันสมบูรณ์
ต้นสมบูรณ์แล้ว
อืม อันนี้ไร่นี่จะเป็นไร่ที่สูงอยู่ค่ะ แล้วก็ หญ้าก็จะมีอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะไร่นี่ เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ว่าไร่สุดท้ายมันเป็นจั่งใด ว่าสิเอาผักกระแยงมาปลูกอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ ต้องเบิ่งก่อน นี่ค่ะ บริเวณที่น้ำท่วมค่ะ ก็จะมีเขา ขึ้นมาค่ะ ปูเขาตรงนี้ก็มีดิปูตรงนี้ก็มี เขาตรงตรงนี้ได้บ่ นี่เขาที่เขาวานไว้ที่เขาที่เขาลงไปแล้วเขามันเหี่ยค่ะ เกิดไรดีค่ะนี่ค่ะ เขามันเหี่ย นี่ค่ะข้างๆกันแค่หน้า ค่ะหลายอยู่ค่ะเนี่ย นะคะพี่น้อง เห็นไหมค่ะข้างกันแค่หน้า อันนี้ตรงบริเวณที่ น้ำน้ำค่ะ น้ำท่วมค่ะ น้ำไหลโอ้มีเขียดพร้อมค่ะ ยาวไปเลยค่ะอู้น ค่ะ พอได้อยู่ค่ะให้ที่มันมีน้ำท่วม แต่ถ้า ให้ที่ วานให้แรกนาสิ ต้องปรับปรุงค่ะ มันเป็นก่อยดีนะปูเนาะงามอยู่ดีเนาะ
มันงามอยู่มันงามอยู่เป็นงามอยู่
เออ นี่ค่ะงามอยู่ค่ะ เพราะว่านี่ค่ะเบิ่ง เขาหยอดนี่มันสิงามดีถ้าถ้า ถ้าน้ำท่วมหญ้าค่ะได้อยู่ ตรงนี้นะหญ้าจะหลายอยู่เนาะ
อะไรมันต้องเอาหญ้าปะ
อืม ต้องมาลกหญ้าค่ะ หรือว่าสั่นก็ตัดไปเลยค่ะ ถ้าตัดไปเลยก็น่าสิได้อยู่ค่ะ ต้องรอให้หญ้าแก่พุ่นล่ะ ตัดได้อยู่ใครมาตัดอยู่ค่ะ ช่วงที่ตัดตอนนั้นก็ได้ได้ย้อนตัด นี่ค่ะเบิ่งยาวไปเลยค่ะพูนฮอดต้นกล้วยค่ะ จะเป็นเขาทั้งหมด ค่ะ ให้นี่กับพึ่งพึ่งมาถ่วมค่ะหญ้าก็หลายคือกัน แต่ว่างามอยู่หญ้าก็งามคือกันค่ะ แต่มันดีคือมีน้ำสม่ำเสมอแล้วมันก็เฮ็ดให้ข้าวขึ้นหลายค่ะ โอเคเลยค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พามาอัปเดตค่ะ ยามฝนตกหลายๆแล้วข้าวมันขึ้นมันเป็นก่อเป็น เป็นอันนั้นบ่ค่ะ เป็นขึ้นดีบ่ค่ะ หญ้าหญ้าน้อยกว่าเก่าบ่จั่งซี้แหมค่ะ ปรากฏว่าหญ้าน้อยลงค่ะ เพราะว่าน้ำมัน ทั่วถึงทุกพื้นที่อยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำมันก็ทั่วถึงทุกพื้นที่ ฝากพี่น้องด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องให้ด้วยค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งอ่าอัปเดตที่นาที่ปรับพื้นที่แล้ว แล้วหยอดข้าวไว้ค่ะ มีสภาพเป็นแบบนี้แหละค่ะ พอได้อยู่ค่ะ พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ